ท่านเปา มีเรื่องสิถามท่านเปาด้วยครับ สงสัยแฮง พอสิถามได้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย มันมีเรื่องอุกอั่งหยังอะหลวงพ่อเดี๋ยวนี้นะ เรื่องหยังก็ถามได้ ตอบได้เบิดนั่นล่ะ
อันอุกอั่งมาหลายมื้อมันคาใจอยู่ คันสิถามก็ย้านมันบ่ควงบ่คือซะดอก อยากสิถามว่าเงินดิจิตอลเพิ่นให้พระบ่เดี๋ยวนี้ท่านเปา
โอ้ย ก็บ่เห็นว่ามันออกกฎข้อใดว่าห้ามพระรับเงินดิจิตอลเด้ล่ะหลวงพ่อ อายุ 16 ปีขึ้นไปรายได้บ่เกิน 70,000 คนสิแจกกูนะเพิ่นว่าน่ะ
เอา อายุ 16 ปีขึ้นไปบ่จั่งได้ท่านเปา เออ เสียใจเด้ ลาย้านบ่ได้นำหมู่อยู่ดอกท่านเปา
โอ้ย อย่ามาหาว่าลาเถาะ เจ้ากับประตูโขงจะมันไผเฒ่ากว่ากันหลวงพ่อ
อันท่านเปา พี่น้องหลายคนถามว่าสิทันได้ใช้ตอนเมษาอยู่
โอ้ย จักเด้อ บ่ได้ท่านกงสุล เห็นพรรคเพิ่นประกาศคิดใหญ่ทำเป็น มันก็ต้องได้แล้วเนาะ
ท่านเปา ถ้ามาช่วงเมษาถือว่าเหมาะเจาะเด้อครับ พี่น้องประชาชนกลับบ้าน แล้วก็มีเวลาไปใช้เงินดิจิตอลนะครับ
แม่นความท่านกงสุลเลย โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ ซื้อปืนฉีดน้ำ ซื้อแป้ง เอามาไว้ถ้าทาแป้งผู้สาว บับเป็นตะคักทว่าท่านกงสุล
ท่านเปา แล้วเพิ่นสิพากันเอาเงินมาแต่ไสล่ะท่านเปา มาแจกหมู่เฮานี่
หลวงพ่อ ในไตรมาสแรกของปีนี้ ผักกันจองเฮานี่ส่งออกนอกหลายขนาด
แม่นครับท่านเปา นอกจากผักกันจองนี่ กระทรวงพาณิชย์เพิ่นบอกว่า เฮาส่งออกเทาเป็นอันดับหนึ่งของโลกเด้ครับ หลวงพ่อท่านเปา
มูลค่าการส่งออกของเทานี่ก็ 200,000 ล้าน รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานยังประกาศว่า ประเทศไทยเฮาส่งออกพลังงาน ขายถ่านได้ 8,000 กว่าสอบ
8,000 กว่าสอบนี่ โอ้ ท่านเปา ก็ 400,000 ล้านละท่านเปา เหลืออีกแสนล้านนี่ เฮาสิเอามาแต่ไสครับ
ทีแรกว่าสิสั่งข้าราชการงมเทาเพิ่ม แต่สิตวนคือเจ้าตีนแหลวบ่ละเหี่ยวองลงอยู่นั่น
ท่านเปา อย่าลืมว่าคือเจ้าเคยประกาศว่าบ่กู้เด้อครับท่านเปา อีกแสนล้านสิเอามาแต่ไสเด้ท่านเปา มันหายากเกินแสนล้าน มันเงิน 10 เงิน 20 เด้ท่านเปา
อย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อหลวงพ่อ อันคายลิ้นออกนี่คิดจักบาท โอ้ย คายให้ออกให้ขาน้อยนี่เป็นหยัง แม่นฟังยาก เพิ่นบอกว่าบ่กู้ก็คือบ่กู้หลวงพ่อ
ได้ยินข่าวว่านายกนั่งเบิ่งฝนตกใส่ฮาวผ้าอยู่ บ่แน่เพิ่นอาจสิอดใจกู้บ่ได้เด้อท่านเปา
โอ้ย เจ้าก็เว้าไป หลวงพ่อ ผู้ใดจะไปเห็นฮาวผ้าตากฝนแล้วอยากไปกู้เงิน เป็นบ้าบ่ จังใดก็บ่กู้
ท่านเปา วงในบอกว่านายกนั่งเบิ่งคนตากข้าวละฝนกำลังสิตก
โอ้ย มันแม่นแนวบ่ ไปนั่งเบิ่งคนตากข้าว ฝนสิตกมาใส่ โอ้ย เราสิอดกู้ได้บ่น้อ บัดนี้น้อ
แล้วได้ข่าวแว่วๆว่ามื้อนั้นลาวไปสวนมันไหมครับท่านเปา เห็นมันหัวบักใหญ่ใบเหลี่ยมมาบๆ เพิ่นสิอดกู้ได้บ่ล่ะครับท่านเปา
โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักไปเฮ็ดหยังนายกก็ได้ ต้องไปเห็นกู้ผ้ากู้ข้าวกู้มัน กูย้านกู้เงินอยู่บาดนี่